สวัสดีครับพบกับผมนะภูและในช่องวีนะครับ วันนี้นะครับกลับมาแล้วครับกับ Bed Wars นั่นเองเย่ซึ่งวันนี้นะ โอเค ก็น่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสนะทุกคนก็มันก็จะมีหิมะตกแบบนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าในแบบ Bed Wars จะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่านะเพราะผมไม่ได้เข้ามานานแล้วนะ โอ้ โอเค Winter Ticket Tip you teleport เออเรามาที่ไหน ที่ you teleport คือ อ๋อ มันเป็นเสียตังค์ แต่ผมไม่เอาดีกว่าทุกคน ผมว่าผมไปที่ Bed Wars แหละ ผมไป Bed Wars เลย โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้เราเราจะมาเล่น squad กันนะทุกคน เหมือนคราวที่แล้วกันเลยนะทุกคน ดูซิว่าผมแบบจะสามารถ เอ่อคิดได้ไหม อ่า นั่น ผมว่าแล้ว มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแน่นอนเลย โอเค ก็มีเปลี่ยนไปอย่างหนึ่งครับ อะไร โอเค คือน้ำหายนะครับ น้ำหายเป็นน้ำแข็งแทน แล้วก็ตัวแมปไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนทุกคน แล้วก็โซโล่มีสองทีม เอ้า เอ้า ผมชนะ เอ้า เอาชนะเฉยเลย เอ้า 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 ฮะ คือยังไง อะไรยังไงไปทวัดนี่ทวัดก่อน คือฮะคือยังไง เมื่อกี้คือมันมี มันมีสองคน มีทีมไม่กี่คนเอง มันคือทีมผมมีคนเดียว แล้วอยู่ดีๆผมเก็บของ แล้วอยู่ดีๆผมก็ชนะเลย เออแปลกดีฮะทุกคน <laughs> โอ้ร่วง โอเค ผมว่าตานี้น่าจะไม่เหมือนตาที่แล้วนะ แต่ตาเมื่อกี้เราชนะแล้วรอบหนึ่งอะโอเค ก็ถือว่าได้ โอเค ตานี้ไม่เหมือนตาที่แล้วนะ ตานี้ก็เป็นตาปกติ มีกี่ทีม มีสี่ทีมนะทุกคน มีแค่สี่ทีม อืม จะถือว่าน่าจะโอเค เพื่อนเขาทำอะไรกันอะเสียงเสียงเนี่ยทุกคน ผมว่าน่าจะไว้แหละ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้ได้เพชรละ มากลับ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 ก่อนกลับก่อนทุกคน ปึ๊บ โอเค เราเก็บแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บของก่อน มาปะ บุกปะ บุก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 ทุกคน บุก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  ฝั่งนู้นนะ ไม่บุกแค่ฝั่งนู้นไม่บุกนะทุกคน แต่ฝั่งนี้น่าจะอาจจะบุกนะทุกคน เรารีบเราเก็บเราผมว่าเราเก็บเก็บอัปเกรดก่อนแล้วกันแล้วผมเดี๋ยวผมไปเอาเพชร เพื่อนเพื่อนก็รับรับทำไปตรงนี้ไปเรื่อยก่อนนะทุกคนให้เพื่อนทำไปก่อนนะ <coughs> เออเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นครับ เออแล้วผมตายได้ไงเนี่ย เออ ผมตายได้ไงทุกคนเกมน่าจะบั๊กแน่เลย ผมน่าจะตายเพราะเกมบั๊กนะครับ เออนั่นแหละใช่ครับ ผมน่าจะตายเพราะเกมบั๊กนั่นแหละ ผมไม่น่าตายเพราะตกเหวหรอก ครับ มันมันดูไปมัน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 แบบ มัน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  เออนั่นแหละ มันมันก็อย่างนั้นแหละ ครับ นั่นแหละครับ มันก็อย่างนั้นแหละครับ ขอโทษด้วยครับ ผม ผมนะผมเป็นคนที่ไม่ดีเลยครับ ผมตกบอย โอเค ผมตกบอยไปรอบนึงแล้วทุกคน เขาน่าก็จะน่าจะทำแบบเราแหละ โอเค อีกฝั่งหนึ่งมาทุกคน เอ้ยทำไมมันดูแปลกๆนะทุกคน มันรู้สึกว่ามัน มันเหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อืม ผมขาดอะไรไป ผมรู้สึกว่าผมขาดอะไรสักอย่างไป ผมขาดอะไรไปอ่ะ อืม ผมขาดอะไรครับเนี่ย ขาดการตกเหวครับ ฮิ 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 เลย ผม ผมตกเหวตายสามรอบแล้วนะ มันจะไม่มีรอบที่สี่แล้วทุกคน ผมสัญญานะ มันจะไม่มีรอบที่สี่แล้ว ผมสัญญาเลยทุกคนว่ามันจะไม่มีรอบที่สี่แล้วครับ ผมสัญญาเลยทุกคน ทุกคนเชื่อคำผมเปล่า ผมว่าผมผมสัญญาว่าผมจะไม่ตกเป็นรอบที่สี่ครับ คุณเชื่อผมไหม ทุกคนอาจจะเชื่อแต่เขาไม่น่าเชื่อทุกคน โอเค เข้าไปแล้ว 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 เอ็มโลเก่ง อี โอเค ผมว่าเรา เรารีบ เรารีบเอาของแล้วรีบไปดีกว่าทุกคน ฝั่งนู้นก็ ยังไง โอเค ฝั่งนู้นยังไม่มีอะไร เดี๋ยวผมว่าผมไปเอาระเบิดตู้มแล้วก็ไปเลยเดี๋ยว ตอนนี้เขาอะไร สเต็ง ซอส โอเค เอ๊ะ ตรงนี้เขาอัปเกรดให้ผมหรือยังอ่ะ เจ๋ง โอเค เฮ้ยเฮ้ย คนมา คนมา คนบุก คนบุก คนบุกทุกคน คนบุกทุกคน คนบุกครับ คนบุก เอ่อ อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ความผิดเขาแล้ว ผม ผม ผมตกเอง อันนี้เขาไม่ได้ตีผมด้วย ผมตกเองครับ โอ้ย แล้วผมกระโดดไปโง่ๆแล้วไปตีเขาแล้วผมก็ตกเอง เยี่ยม เยี่ยมเลยทุกคน เยี่ยมยอดมะพร้าวแก้ว ไปเถอะ ผมว่าผมรีบ รีบทำดีกว่า มันไม่มีใครป้องกันในตรงนี้นะ ผมก็รีบผมรีบป้องกันดีกว่า ปึ๊บ ฮึบ ชึบชึบ เพราะผมรีบทำดีกว่า มันจะได้มีอะไรป้องกันหน่อยนะทุกคนเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรป้องกันเลยตรงเนี้ย หนึ่งสอง ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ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  สอง โอเค ผมว่าน่าจะดีขึ้นแล้วนะโอเคผมมีเพชรห้าผมมาทำอะไรดีทุกคน ผมว่าผมเก็บสะสมเพชรไปเรื่อยๆก่อนละกันแล้วค่อยทำอะไรนะ บึ้ม เอ้าทีมสีฟ้าแตกเรียบร้อย ทีมสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนผมว่าผมควรจะเอามาทำไม้แล้วก็ไปคุมอีก คลิปนี้ผมอ่านผมคิดว่ามีสิทธิ์จะชนะนะทุกคน แค่ผมคิดอะนะ คิดว่าอาจจะมีสิทธิ์จะชนะนะทุกคนเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะชนะจริงหรือเปล่า อาจจะชนะก็ได้ทุกคนผมไม่รู้นะ แต่ที่แน่ตอนนี้คือเราต้องรีบทำทำถ้าเราอยากชนะเราก็ต้องกันนะทุกคน กันเตียงเรานะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ คืออยากอยากโชว์เท่อะรู้แต่เอ้าเอาเว้ย เอาเว้ย เอาอะไรเนี่ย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  เอา โอเคปิดก่อนทุกคนปิดก่อนเอา โดนตุ้มเดียวหายเลย เอาทุกคนผมโดนตุ้มเดียวหายเลย โอ้ย กันทำไมวะเนี่ยเอาเอาเพชรกันทำไมตอนแรก คือโดนตุ้มเดียวหายมันก็ไม่ไหวนะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรเนี่ยอะไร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 ล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ เอามามา โอเค ขวานทุกอย่าง เอ้า เตียงระเบิดเอ้าได้ไง ผมนี่ เตียงตุ้มเลยทุกคน ผมว่าเก็บเก็บเก็บ ผมไม่ไหวแล้วผมต้องไปตุ้มบ้านคนอื่นแล้วผมไม่ได้ละ ผมปล่อยให้มันมาตุ้มบ้านผมไม่ได้อย่างเดียวละผมต้องไปตุ้มบ้านคนอื่นละ เก็บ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  นี่ สองตุ้มเลยปุ้มปุ้ม ผมจะไปตุ้มบ้านสีแดง ดูผมตุ้มแน่ ไปจากด้านข้างก็น่าจะดีนะ ตุ้มเลยอ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว โดนผมตุ้มแน่ เฮ้ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้โห เกือบแล้วทุกคน เมื่อกี้ my god เราแพ้นะครับเกมนี้ หืม ไม่น่าเลยทุกคน ก็ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ